โทษนะครับออกเลยครับ
ข้างหลังข้างหลัง
พี่ต้อง แป๊บนึงแป๊บนึงเด็กเด็กเด็กแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาของให้น้อง เจมรับไปลูก เจม
ระวังเท้านะครับ
ครับวางเท้า ไปครับลูกครับ
ขวา
เลยครับไปเลย
ครับ
ใครเหลือใครครับ
พี่ปิ๊กมายัง
มาแล้วเหลือคุณ
อ๋อคุณน้ำตาล